สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการทำให้ ตัว ซี พี ยู นะครับ ของเพื่อนๆที่ใช้ Intel Gen สิบเอ็ด นะครับ Boot Windows ได้นะครับ ซึ่งก็หลายคนก็เจอปัญหาเหมือนผมนะครับ คือเราจะทำการลง Windows แต่ไม่สามารถลงได้นะครับ เราจะต้องทำการโหลด driver นะครับ Intel rst vmd driver ก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ไปที่ Google นะครับ ทำการค้นหานะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ Intel rst vmd driver นะครับ เข้าเว็บของ Intel เลยนะครับ ไปทำการโหลดนะครับ นี่นะครับ ก็ เลื่อนลงมานะครับ ที่ Windows ของเรานะครับ นี่นะครับ จะมีหลายตัวนะครับ มานี้ให้เลือกเป็นตัวนี้นะครับ เอฟ หก เอฟ แอล พี วาย เนี่ย เอ็กซ์ หกสิบสี่ บิตเนี่ยนะครับ อ่า เป็นตัว zip นะครับ ก็ทำการกดดาวน์โหลดมานะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ ให้ทำการนะครับ แตกไฟล์ก่อนนะครับ คลิกขวานะครับ ใช้โปรแกรม ที่เครื่องเพื่อนๆมีนะครับ ทำการแตกไฟล์นะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนไม่ยากครับ ให้นำตัวเนี่ยนะครับ คลิกเข้ามาในโฟลเดอร์นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ ทำการ Copy ทั้งโฟลเดอร์เนี่ยนะครับ เอฟ หก เนี่ย เอฟ แอล พี วาย นะครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ Copy ตัวนี้เลย ทั้งหมดนะครับ ไปวางในแฟลชไดรฟ์ที่เราทำตัว Boot Windows ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับแฟลชไดรฟ์ผมนะครับ Windows ก็โหลดจากเว็บ Microsoft นะครับ มีให้โหลดนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือทำการ ตั้งค่า ตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ ให้บูตได้ก่อนนะครับ แล้วก็ นำไอตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ของ intel Gen สิบเอ็ด มาวางนะครับ เนื่องจากว่า ตัว Windows นะครับ ของ Microsoft เขายังไม่ได้มีการฝังตัวโปรแกรมนี้เข้าไปทำให้ อ่าเวลาเราบูตนะครับ เราไม่สามารถบูต Windows ได้ เราก็เลยต้องทำการเอาตัวนี้มาติดตั้งก่อน แล้วเวลาบูตอ่ะก็ ทำการเปิดเครื่องมาก็กด เอฟ สอง หรือปุ่ม Delete หรือปุ่มอื่นๆนะครับ ที่เข้าหน้า BIOS ก็ตั้งค่า แฟลชไดรฟ์นะครับ ให้ เป็นตัวบูตตัวแรกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ครับ เมื่อเข้ามาไม่เจอ Windows นะครับ ไปที่ Load Driver ไปที่ Browse ที่ไฟล์ ดี วี ดี หรืออะไรที่เราเก็บ Windows ไว้นะครับ ไปที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ กดโอเคนะครับ เลือกตัวล่างนะครับ กด Next นี่นะครับ เท่านี้ก็จะเจอ Windows ของเรา เจอฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ทำการกด New เพื่อลง Windows นะครับ